ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pick A Card กับ Sunshine Fortune นะคะ วันนี้ไม่มีสัญลักษณ์นะ เบนให้เลือกแบบว่าสดๆกันไปเลยนะ กองที่1กองที่2กองที่3นะ เอาที่ กองไหนตำแหน่งไหนที่คุณรู้สึกว่ามันดึงดูดเห็นแล้วมันดีดอะไรแบบเนี้ย แสงสว่างวาบๆเข้าไปในจิตของคุณอะไรทำนองเนี้ย แล้วแต่ที่คุณจะคิดนะ ก่อนที่จะไปเล่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนนะคะ ในช่องนี้เป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปนะคะ ต่อไป แล้วก็ หลายๆคนนะ ก่อนที่เราจะไปเล่น หลายๆคนเนี่ย ขอมา เบนเห็นแบบขอ หัวข้อติดเรทอะไรอย่างเงี้ย 18 บวก อะไรทำนองแบบเนี้ย เบนบอกเลยนะว่าเบนไม่ทำนะคะ เบนไม่ทำไอ ข้ออะไรนะ หัวข้อแบบ topic ติดเรท สุ่มเสี่ยง คือทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกคนมีครูนะคะ เพราะฉะนั้น การ นามานั่งเป็นนักพยากรณ์ เบนไม่ได้มาเล่นๆ พี่ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ถือนะคะ <laughs> เบนถือเรื่องนี้นะคะ คือ ไพ่เขามีความขลังของเขาไม่ว่าจะเป็นสำรับที่ดูมุ้งมิ้งแบบนี้หรืออะไรก็ตามนะคะ หรือแม้กระทั่งไพ่ที่เป็น เซตที่มัน สำรับหรือเด็กที่มันแบบออกแนวแบบเซ็กชวลอะไรแบบนี้นะคะ ติดเรทอะไรแบบนี้ แต่เขาก็มีมนต์ขลัง เขามีความขลัง ความ อะไรของเขาอยู่ในตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเบนจะไม่เอามาเล่นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเบนก็ไม่ได้ สนับสนุน ให้ FC ของเบนนะคะ หมกมุ่นอยู่กับเรื่องเซ็กส์ นะ มันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตของคุณนะคะ สิ่งที่ดีการทำความดีและการคิดดีทำดีต่างหากนะคะ ที่มัน ทำให้ดึงดูดผู้คน ดึงดูดเพศตรงข้าม หรือแม้กระทั่งคนทั่วไป ด้วยนะคะ เสน่ห์ของคุณไม่ได้มาจากเซ็กส์ นะคะ ไม่ได้มาจากเรื่องอย่างว่านะคะ เพราะฉะนั้นขอปฏิเสธในการทำคลิปติดเรทนะคะ ในช่องนี้นะจ๊ะ เบนมีความชัดเจนในตัวเองเนาะ เบนก็จะพูดตรงๆนะคะ โอเค topic วันนี้จ้า หลายๆคนชอบเล่นมาทีไรก็จะแบบ ดูเร็วนะคะ <laughs> ดูเร็วกิ้งขึ้นมาดังขึ้นมาใน ช่องทางของคุณเนี่ย คุณก็จะแบบ รัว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 มากันเลยทีเดียวนะคะ topic ของวันนี้ค่ะ คือ ตอนเนี้ย เวลาเนี้ยที่คุณเปิดคลิปเนี่ย เขาคนนั้นที่คุณถามถึง เขารู้สึกยังไง กำลังคิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ <laughs> เกี่ยวกับคุณอะเขากำลังในเวลานี้ตอนนี้ ที่คุณนึกถึงเขาหรือที่คุณดูคลิปเนี่ย เขากำลังคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับตัวคุณอยู่นะคะ มีให้เลือก3กองค่ะ กองแรกคืออันนี้ค่ะ กองแรก กองที่2 และกองที่3ค่ะ 1 2 และ3 ค่อยๆค่ะ ค่อยๆเลือก นึกถึงหน้าเขา นึกถึงเรื่องราวของเรา อะไรทำนองแบบเนี้ยนะ ให้สงบสงบแล้วก็เลือกค่ะ และเบนก็จะไปเลยนะ สำหรับคนที่ยังเดี๋ยวยังเลือกไม่ทันเลย ก็หยุดคลิปไว้ก่อน แล้วก็ค่อยมากดดูนะคะ มา โอเค กองที่1ค่ะ กองที่1เรามาดูกันค่ะ วันนี้ไม่มีสัญลักษณ์นะ คุณได้ไพ่อะไรกันบ้าง ใบที่1ค่ะ Three of Cups ค่ะ 3 ถ้วยค่ะ นิดนึง เฮ้ ใบที่2ค่ะ The Hangman ค่ะ ใบที่3ค่ะ Three of Wands ค่ะ ใบที่4ค่ะ The Moon ค่ะ ใบที่5 Two of Swords ค่ะ มีความเขาคนนั้นน่ะ มีความสับสน มีความลังเล เลือกไม่ได้ เลือกไม่ถูก ได้กลิ่นของความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้า มันเป็นความแอบซ่อน มันมีความคิดถึง เบนบอกก่อนเลยว่าเขาคิดถึงคุณนะ เขากำลังคิดถึงคุณอยู่จริงๆแหละตอนเนี้ย ตอนที่คุณเปิดคลิปเนี่ย หรือถ้าไม่ใช่ตอนที่คุณเปิดคลิป คือคุณอยู่ในหัวเขาอยู่ตลอดอะ เรื่องของคุณนะอยู่ในหัวเขาตลอด แล้วเบนมีความรู้สึกว่า คือเขามีความมโนและวาดฝันในเรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องเกี่ยวกับคุณน่ะ ไว้ประมาณหนึ่ง เขาอยากให้มันประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้ มีความรอคอย มีความรอคอย มีความ เรียกว่า จะบอกว่าคือเขาชอบด้วยความที่เขาชอบคุณถึงแม้ว่ามันจะเป็นสามเศร้านะ เบนค่อนข้างได้กลิ่นสามเศร้าพลังงานของสามเศร้าค่อนข้างจะแรงนะกลุ่มนี้ถ้าใครไม่ใช่ก็ ดูไปนะคะ <laughs> อย่าไปซีเรียสนะคะ มันเหมือนแบบมันเป็นสภาวะที่ฉันเลือกไม่ได้ฉันสับสนฉันแบบ อะไรยังไงดีฉันจะไปต่อยังไงดีทำนองแบบเนี้ยในความคิดของเขาอะนะเขาจะทำยังไงที่จะได้คุณมาดีจะได้แบบ ประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้อย่างที่เขาบอกอะนะคือเขาคาดหวังในความสัมพันธ์ตรงเนี้ยพอสมควรเบนไม่ใช้คำว่ามากนะแต่เบนใช้คำว่าพอสมควรนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวไง ในหัวเขาอะนะคะ Two of Swords ก็ออกมาบอกประมาณนี้นะว่าแบบ เขาลังเล จะเอายังไงจะไปต่อยังไง จะ เข้าหลืบไหนจะเข้าเหลี่ยมไหนร่องไหนอะไรประมาณแบบเนี้ยนะคะเขายังคง สับสนกับตัวเอง ให้หาคำตอบในเรื่องของคุณน่ะกับตัวเองไม่ได้นะคะและอีกนัยยะหนึ่ง ของกองเนี้ยนะคะคือ ถ้าคนที่คุณโสดเขาโสดนะคะในสถานะที่คุณโสดเขาโสดเบนมองว่าคุณมีความแบบว่า มีความเป็นเพื่อนกันฉันมิตรค่อนข้างจะสูง เนาะคุณอาจจะเจอกันในวงเพื่อนวงสังคมอะไรอย่างเงี้ยหรือด้วยความที่ความสัมพันธ์ของคุณอะเบนมองว่ามันเป็น ความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้าง มีความสุขและเป็นความสัมพันธ์ที่เขารอคอยให้มัน คือมันมีอนาคตอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ย เบนมองว่าเขาคิดถึงอนาคตด้วยคิดถึงคุณคุณทำให้เขาคิดถึง คุณมี อิทธิพลในหัวเขา แบบนี้นะคะ แต่ว่าตัวเขาอะ ถึงแม้ว่าคุณจะ มีอิทธิพลในหัวเขาในตัวเขาในความรู้สึกของเขาความรู้สึกนึกคิดของเขาอะนะคะแต่ว่าเขาก็ยังเป็นคนที่ไม่แน่ใจเขาเป็นคนที่แบบไม่ได้เชื่อใจอะไรใครง่ายๆอะคุณนึกออกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีการ ลังเลสับสนอยู่ในตัวเองเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็แบบ โผล่ความรู้สึกเขาอะแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดประมาณแบบนี้นะคะยัง เรียกว่ายังเอาแน่เอานอนไม่ได้ดีกว่า นะคะ ตรงนี้ก็ให้คุณใช้เวลานะ กับความสัมพันธ์เนี้ยคนที่เลือกกองเนี้ยนะคะ ถ้าคุณยังไม่ชัดเจนหรืออะไรก็แล้วแต่คุณอย่าไปรีบกับคนคนนี้เพราะว่าเขาอะไม่รีบเขารอได้เพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องรอหรือถ้าคุณไม่อยากรอถ้าคุณไม่ได้จริงจังอะไรมากมาย คุณจะ move on คุณจะไป คุณก็ไปได้ มันเป็นอิสระของคุณนะคะ ถ้ายังไม่ได้ผูกมัดยังไม่ได้อะไรกันนะคะสำหรับกองนี้ คุณเลือกเองได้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  <laughs> เบนจะบอกอย่างนี้เสมอนะคะ โอเค เรามาดูกองสำหรับกองที่2ค่ะ กองที่2ใครเลือกกองนี้บ้าง ใบแรกค่ะ 1ดาบค่ะ Ace of Swords ใบที่2ค่ะ Five of Swords ใบที่3ค่ะ Ace of Wands 8ไม้ค่ะ Queen of Cups ค่ะ แล้วก็ Nine of Cups ค่ะ Queen Cups แล้วก็9ถ้วย โอเค แป๊บหนึ่งนะ เบนขอดูรายละเอียดนิดหนึ่งโอเค โอเค คืออย่างงี้ มันมีความกลับไม่ได้ไปไม่ถึงในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะว่ามันมีความสองจิตสองใจ คือไม่ใช่สิ คือมันไม่ใช่ความสองจิตสองใจแบบอย่างนั้นนะ แต่ว่าเบนจะใช้คำว่าอะไรดี บอกก่อนว่าเขาชอบคุณมากๆเลย คุณเป็นคนที่เขาชอบ เบนไม่ระบุเพศนะ เพราะว่าไม่จำกัดเพศอยู่แล้วนะคะ ถามว่าตอนนี้ตอบคำถามตาม topic ก่อนดีกว่านะคะ ว่าตอนนี้คุณดูคลิปเนี่ยเขาคิดหรือเขารู้สึกยังไงเรื่องของคุณอะเกี่ยวกับตัวคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับตัวคุณเขารู้สึกว่าเขาเจอคนที่ใช่ เขาชอบคุณมาก เขาพอใจคุณมาก และเขาก็อยากไปต่อ เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์มากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นความแบบเหมือนคนเนี้ยเลือกแล้ว และแบบประมาณว่าข้าจะพิชิตใจแม่นางนี้ให้ได้เลย อะไรประมาณแบบเนี้ย เนี่ยคุณดูดิ อารมณ์แบบ ฉันแบบเป็นผู้ชนะ แล้วมันมากับไพ่แบบ เนี่ย หนึ่งดาบมาอยู่ติดกันเลยนะคะ คือเขาจะเอาชนะ ไม่ว่ามันจะมีอุปสรรคอะไร เข้ามาเขาก็จะเอาชนะมันให้ได้ ฉันจะทำใครไม่ทำฉันทำอะไรทำนองแบบเนี้ยนะคะ ฉันจะสู้มันด้วยตัวของฉันเอง โคตรแมนอะ <laughs> โคตรแมนเลยไม่ว่าเขาจะเป็นเพศไหนก็ตามนะ หญิงหรือชายก็ตามคนที่คุณถามถึงเนี่ย คือแบบสู้น่าดูเลยอะแบบประมาณน่าสู้ยิบตากับความสัมพันธ์นี้ เบนมองว่าความสัมพันธ์เนี้ย ตัวคุณหรือคนที่คุณถามถึงเนี่ย อาจจะมีคนเข้าหาเยอะมีเสน่ห์ มากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ที่แบบในความคิดของเขานะ เพราะว่าเราถามถึงความคิดของเขาใช่ไหม ความคิดของเขาเขาคิดว่าคุณนะเป็นคุณค่าที่คู่ควร และก็อาจจะไม่ใช่เขาคนเดียวที่คิดแบบนี้ คุณอาจจะมีคนที่ ต้องการตัว คุณอาจจะเป็นคนที่ โลกต้องการตัว <laughs> ทำนองแบบนี้นะคะ เบนก็อ่านให้มันตลกตลกไปอย่างนั้นนะ คือโลกต้องการตัวคุณมากนะคะ เพศตรงข้ามคือแบบมีแรงดึงดูดต่อเพศตรงข้ามมากนะคะ แล้วก็ เขามันมีความรู้สึกแบบว่าทำไมเขาถึงต้องแบบโหสู้ขนาดนี้ ก็อย่างที่เบนบอกเมื่อกี้ค่ะ ว่าโลกต้องการคุณนะคะ แล้วก็ ใครหลายๆ คุณอยู่ในความสนใจของใครหลายๆคน มีคน ชอบคุณนะคะ แล้วเบนมองว่าเขาก็รู้ด้วย เขาถึงแบบมีความฮึดสู้ประมาณแบบนี้ขึ้นมานะคะ เขาถามว่าเขาคิดยังไง เขาคิดว่าฉันจะต้องเอาชนะใจ เธอให้ได้ แบบเนี้ย ฉันจะต้องได้เธอมาให้ได้ ฉันเลือกเธอแล้ว เธอเป็นคนที่ฉันเลือกแล้ว เหมือนมันมีความตัดสินใจแล้ว และเขาก็ ชอบคุณมาก คิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาแหละ ถ้ามันจะชอบขนาดนี้นะคะ คุณอยู่ในหัวเขาตลอดเวลาอยู่แล้วแหละ มันเป็นความ อิ่มใจ พอใจณจุดนี้ จุดที่ สักวันหนึ่ง เขาต้องมีคุณ ประมาณแบบเนี้ย เขาต้องได้คุณมาครอบครองให้จงได้ <laughs> มีปณิธานในใจมากๆเลย ค่อนข้างจะ แข็งขันมากเลยนะ คนคนนี้นะ เวลาเขาจะทำอะไรเขาจะแบบมุ่งมั่นอะ คนมุ่งมั่นมันจะอารมณ์ประมาณแบบเนี้ยนะคุณ ก็ดีใจกันไปนะสำหรับกองที่2นะคะ กองที่3ค่ะ กองที่3 เรามาดูกัน โอ้ Six of Cups Six of Cups 6ถ้วย คนรักเก่าเหรอ หรือรักต่างวัยคะ มีอะไรที่แตกต่างกัน อะไรทำนองแบบนี้นะ ในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ <laughs> เบนชอบไพ่ใบนี้จังเลยอะ เดี๋ยวเบนจะอธิบายให้ฟังนะ Knight of Discs ก็คือ อะไรนะ อัศวินถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญ คุณดูดิ มีน้องควาย เบนไม่ใช้คำว่ากระบือหรอกนะ เบนเป็นคนแบบว่าชัดเจนนะคะ ควายก็คือควาย มันไม่เห็นหยาบตรงไหนนะคะ นั่งอยู่บนควายตัวหนึ่ง แน่นอนมันเป็นความเชื่องช้าในความสัมพันธ์นี้นะคะ เบนบอกเลย แล้วก็เด็กถือดาบค่ะ Page of Swords ค่ะ ไม่ทำอะไรอ่ะ รู้สึกดีแต่ไม่ทำอะไร นั่งอยู่บนหลังควายแล้วก็แชทมองคุณในโซเชียลอะไรแบบนี้นะ 9ไม้เท้าค่ะ ใบที่4 9ไม้เท้า แล้วก็ The Hierophant ค่ะ เพราะอะไรเขาถึงไม่กล้าทำอะไร ไม่กล้าจริงๆนะ มันมีความไม่กล้าอยู่ในนั้นจริงๆนะคะ ด้วยความที่มันเป็นรักต่างวัยหรือต่างสถานะ หรืออะไรก็ตามที่มันมีความต่างกันมากๆอะนะคะ ด้วยเหตุนี้เขาถึงได้แต่ จับจ้องมองดูคุณอยู่บนหลังควายนะคะ ซึ่ง ถ้าคุณเคยเห็นควาย ใครเคยเห็นควายนะคะ เวลามันเดินมันช้าถูกปะ แล้วแบบมันก็ไม่ค่อยจะเดิน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะแช่อยู่อย่างนั้น นี่ไง มันถึงมีความช้าในความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าเขายังไม่กล้า ใช้คำว่าไม่กล้าที่จะทำอะไร แต่ว่าไม่ได้อยาก ไม่ใช่ว่าไม่อยากจะทำนะ แต่ว่าสิ่งที่เขาจะทำเนี่ย อย่างเช่น สมมุตินะ ว่าถ้าเขาจะพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ย เขาจะทำให้มันถูกต้อง ช้าแต่ชัวร์ เบนจะชอบพูดคำนี้นะคะ มันเป็นคำอธิบายที่ชัดเจนที่สุดสำหรับ คิง ไม่ใช่คิง ขออภัย อัศวินถือเหรียญ ผู้อยู่บนหลังกระบือเนี่ย <laughs> นะคะ คือ ตอบคำถามตาม topic ก่อน ในเวลาเนี้ย ตอนเนี้ยที่คุณเปิดคลิปดูเขาเนี่ย คุณส่องเขาเนี่ย เขาคิดอะไร รู้สึกยังไง เกี่ยวกับเรื่องของคุณ เกี่ยวกับเรื่องตัวคุณน่ะนะ เขาคิดยังไง เขาสนใจในตัวคุณ คุณส่องเขาอยู่ในตอนนี้ ส่องความรู้สึก ส่องความคิดของเขา เขาก็ส่องคุณเหมือนกัน ถ้าเขาส่องได้นะ ถ้าเขาส่องได้เขาก็ส่องคุณเหมือนกัน และเขาก็ มีความรู้สึกว่า คือแบบเหมือนคุณต่างกับเขามากอะเขาจึงไม่กล้าที่จะ action อะไร ไม่กล้าที่จะชัดเจน ไม่กล้าที่จะแบบเข้าไป แบบเนี้ยนะคะ ไม่กล้าที่จะเข้าไปหาคุณ เนาะ แล้วก็ เขากำลัง มองดูทางหนีทีไล่อะเบนมีความรู้สึกว่าอย่างนั้นนะคะทำอะไรก็ทำให้มันถูกต้อง ทำนองแบบนี้นะคะแล้วก็มีอีกพลังงานหนึ่งถ้าคุณเป็นแฟนกันแล้วถ้าคุณคบกันแล้วและถ้าคุณ ทำผิด อะไรอย่างเงี้ยนะคะทำในสิ่งที่เขาไม่ชอบหรือสิ่งที่ไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็กำลังดูคุณอยู่นะว่าคุณน่ะจะเข้ามาขอโทษเขาไหมจะเข้ามาแบบว่า พูดกับเขาตรงๆไหมหรือยังไง มาสารภาพผิดกับคุณตรงๆกับเขาตรงๆไหม อะไรทำนองแบบเนี้ยนะมันมีพลังงานเล็กๆในนั้นอยู่นะคะแต่ว่าถ้าสำหรับคนที่ สถานภาพยังไม่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยยังอึมครึมอยู่มันก็บอกว่าคุณก็ต้องรอไปก่อนนะคะเพราะว่าเขายังไม่ทำอะไรเขาจะมีแค่ มิตรภาพแบบเนียนๆให้กับคุณนะคะมิตรภาพเนียนๆ ทุกอย่างมัน จะอยู่ในกรอบอยู่ในครรลองคองธรรมของมันอะนะคะเขาเป็นคนไม่แตกแถวนะคะเขานั่งอยู่บนหลังควายเขาก็จะอยู่บนหลังควายเช่นนั้นนะคะแต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาโง่หรืออะไรนะเขาเป็นคนที่แบบ คิดอะเขาทำอะไรเขาคิดก่อนนะคะเขาจะแบบเชื่องช้าแต่ว่ามีความ ถูกต้องอยู่ในหัวเขาไม่ใช่แบบเขาไม่ได้ทำอะไรตามอารมณ์วูบไหว ถึงแม้ว่าอะไม่รู้ว่าเขาจะเป็นเด็กกว่าคุณหรือแก่กว่าคุณอายุมากอายุน้อยกว่าคุณหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าในเขาเป็นคนที่ใช้สมองมากกว่า อะไรทั้งหมดอะมีตรรกะและความคิดที่มันอยู่ในขนบธรรมเนียมอะ เข้าตามตรอกออกตามประตูอะไรทำนองแบบเนี้ยนะคะไม่ค่อยคนคนนี้เขาไม่ค่อยลัดวงจรสักเท่าไหร่อะความคิดเขาก็ด้วยนะคะ เขาถึงได้แบบ ส่องมองคุณ ในความเป็นคุณให้มันชัวร์แบบนี้นะคะเขา อยากรู้อยากเห็นในเรื่องของคุณแล้วก็ พลังงานแบบนี้ถ้าถามว่าเขาคิดถึงคุณบ้างไหมคุณมีคุณอยู่ในหัวบ้างไหมมีสินะคะมันเป็นความรู้สึกดีด้วยนะคะเขาถึงต้องแบบใช้เวลาพิจารณาแล้วก็ มองดูให้ชัดๆว่าเฮ้ยคุณน่ะมีใครหรือเปล่าคุณสตอรี่ของคุณมันเป็นยังไงสตอรี่ในที่นี้หมายความว่า อดีตหรืออะไรของคุณน่ะกับแฟนเก่าเลิกไปแล้วหรือยังหรือ มีคนคบอยู่ไหมในขณะนี้เขาจะเข้าไปแทรกไปซ้อนไปแทรกแซงอะไรหรือเปล่าคุณมีแผลในอดีตมาก่อนหรือเปล่าเขาจะเป็นคนละเอียดอะประมาณแบบนี้นะคะ ดูแบบส่องดูก็ดูแบบยิบอะ กว่าเขาจะตัดสินใจเดินหน้าหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะก็ จบนะสำหรับกองนี้น่าจะเคลียร์นะกองที่3จบไปแล้ว3กองนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องนี้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เบนทำคลิปต่อไปนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าของไพ่ น้อง FC นะคะที่น่ารักนะคะที่ส่งไพ่จากต่างประเทศมาให้นะคะขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ เราจะมาเจอกันในคลิปหน้านะคะว่าเบนจะทำคลิปอะไรต่อไปให้คุณเล่นกันนะคะวันนี้เบนไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ